รู้อย่างเงี้ย ถูกไหม อ่า มีใครคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วโอเคไหมครับ เออนะดังนั้นอันนี้ก็สามารถใช้เป็นการตอบว่ายินยอมได้แล้ว
กฎหมาย ต่อไปนี้เราต้องไปตรงกฎหมาย ควบคู่ไปกับเกณฑ์ งงไหมคะ กับ expect ส่วน
เอส เคือระบบคุณภาพ
expect ระบบคุณภาพ
ก็อันนี้เป็นในกรณีที่ในมหาลัยใช่ไหมที่เราทำให้ทั้งจุฬา
วิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษของเรานะคะ เสริมสนับสนุนนะคะ ให้บุคลากรทุกคน
เพราะว่าจะได้เน้นไปเวิร์กช็อปเลย แต่ถ้าเป็น general จะขอแค่ครั้งแรกครั้งเดียวจำได้ไหมครับ อ่า ของลูกค้าคู่ค้าหรือนักศึกษาเราต้องเราจะใช้เอกสารต้องใช้เอกสารอะไรและฝั่งนี้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรต้องแจ้งและติดให้เจ้าของข้อมูลทราบถึงได้ตรงไหนบ้างป้ายติดประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับณณจากอาคารทุกอาคารเรามีอีเมลใช่ไหม เออถูกไหมครับและถ้าเป็นนักศึกษาล่ะเห็นไหมครับดังนั้นต้องติดต้องทำอันนี้ก็เลยทำขึ้นมาเนี่ยอันนี้ของจุฬา ถูกไหมอันนี้เป็นจุฬากับการผู้ใส่ไว้นะครับสาระสำคัญนะครับในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรก็ต้องทำประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบ นะครับ อ๋อ ส่วนงานที่จะต้องรับสมัครพนักงานเอ่อขอนักรับสมัครนักศึกษาก่อนท่านจะต้องไปประกาศนะครับการเก็บข้อมูลของลูกค้าเอาไว้เยี่ยม
และสี่และสี่บุคคลสำคัญที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ทุกส่วน มีส่วนเกี่ยวข้องกับ พี ดี พี เอ และทุกส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอส พี อี ซี ความรู้ ที่ได้ วันนี้
ดังนั้นกรณีที่เป็นมหาลัยจะใช้ฐานความยินยอมการขอความยินยอมระบบอิเล็กทรอนิกส์ เว้นแต่นะครับโดยสภาพนะเรียนพระคุณเจ้าครับจะขอบัตรประจำตัวไปใช้เพื่อประกอบสากลนะครับนะต่อมาครับต้องแจ้งวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวม ดังนั้นหมายความว่าเห็นไหมมันมีทั้งบุคลากรเอาใบสมัคร มาด้วย เราจะได้ช่วย
ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ต้องไปดำเนินการ จัดทำและเตรียมความพร้อมของบุคลากร ในเกี่ยวกับกฎหมาย พี ดี พี เอ เพราะมีส่วนที่ คณะสงฆ์เก็บข้อมูลบุคคล มาใช้ประโยชน์ ทั้งในเรื่องของตั้งแต่เรื่องของการแต่งตั้ง เรื่องของการ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง ด้านการปกครองด้านการศึกษา พวกนี้เราก็เก็บข้อมูลของผู้ที่มีส่วนไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ พระภิกษุสามเณรใน จังหวัด มาไว้ด้วย